เสียงเขียดน้อย เขียดจานา เขียดขาคำ พากันส่งเสียงร้องเป็นจังหวะ เสียงสูง เสียงต่ำ เสมือนว่าเป็นดนตรีแห่งธรรมชาติ วิถีชีวิตของชาวนาในจังหวัดเลย นอกจากจะทำนาทำสวนแล้ว ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และปลูกผักสวนครัวไว้กินเองครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมกระโดดเข้าจอโทรศัพท์ แล้วไปดูการปักเบ็ด เพื่อล่าปลาช่อนนา โดยใช้ปูนาตัวเล็กเป็นเหยื่อล่อ ปลาช่อนนาจะสนใจเหยื่อปูหรือเปล่านั้น เราตามคุณลุงไปด้วยกันครับ คุณลุงเอาตะขอเบ็ดเกี่ยวเข้ากับตัวปู แล้วปักเบ็ดตามขอบคันนา โดยให้เหยื่อปูเกาะหญ้าที่ลอยอยู่บนผิวน้ำครับ คุณลุงเล่าว่า ปลาช่อนจะพุ่งงับเหยื่อปูที่ขยับและลอยอยู่บนผิวน้ำเท่านั้น ส่วนปูที่ตายและจมน้ำอยู่นั้น ปลาช่อนบอกว่าไม่ชอบ ไม่สนใจครับ ท้องทุ่งนาสีเขียวขจีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนนาแห่งนี้ คุณตารีบปักเบ็ดเพราะใกล้มืดเต็มทีแล้ว ค่ำคืนช่วงเดือนตุลาคม อากาศเริ่มเย็น และมีฝนตกลงมาบ้างห่างๆ ครับ หลังจากปักเบ็ดไว้ช่วงหัวค่ำ เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้ว ลุงจะพาเราไปดูเบ็ดที่ปักไว้ และแล้วลุงชี้ให้ดูว่ามีปลาที่ติดเบ็ดอยู่ข้างหน้า เป็นปลาช่อนตัวกำลังงามทีเดียว ดิ้นแรงมากครับ วิถีชีวิตของการปักเบ็ดหาปลากลางคืน เป็นวิถีธรรมชาติหาดูได้ยากครับ รอดูพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะหมานปลาหรือเปล่า เสียงปลาตีน้ำแรงทำให้ตื่นเต้น เป็นปลาช่อนตัวใหญ่พองาม ดูดิ้นแรงมาก หากดวงเบ็ดไม่แข็งแรงพอ ปลาคงจะหลุดไปแล้วก็ได้ แสดงว่าปลาช่อนก็ชอบกินปูนาเป็นอาหาร เป็นวัฏจักรชีวิตของธรรมชาติครับ ปลาช่อนนาเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อยกว่าปลาเลี้ยง อยากสุขภาพดีให้กินปลาเป็นประจำ มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย ทำอาหารได้หลากหลายเมนู กดติดตามไว้นะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ หว่านแหหาปลากลางคืนว่าจะได้ปลามากน้อยเพียงใด ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆ คนนะครับ